สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจสาวน้อยเมืองยโส เพื่อนๆ มื้อวานเป็น โอ้ย เฝ้าลูกเบิดมื้อ ฮ้อนก็ฮ้อน มื้อนี้ก็สิได้ไปอีกเด้ มื้อนี้ข่อยลูกสาวใหญ่ข่อยเป็นดรัมเมเยอร์สีชมพูจ้ามื้อนี้ เมื่อวานมันระดับประถมเนาะ ประถมกับอันลูกสาวเดินขบวนแต่งชุดแฟนตาซีอินเดีย บ่ได้ถ่ายรูป เสียดายอยู่ โอ้ย คุณแม่ก็คาแต่ถ่ายทอดสดอีกฝั่งหนึ่ง ถ่ายแบบนางย่างผ่านซื่อๆ พอนางย่างผ่านแล้ว นางก็พอเดินขบวนแล้วทุกอย่าง นางก็ไปเปลี่ยนชุดเลย บ่ได้ถ่ายจ้ะ นางถ่ายแบบกับหมู่นางอยู่ บัดทีนี้ มื้อนี้ลูกสาวใหญ่ก็สิได้ไปอีก ลูกสาวใหญ่เป็นดรัมเมเยอร์เนาะ เป็นดรัมเมเยอร์ ไป แม่พาไปแต่งหน้า ตื่นแต่ตี 2 เพื่ออาบน้ำแต่งตัวประมาณเกือบตี 3 แต่งตัวตี 2 กว่าๆ เกือบตี 3 กับตี 3 ก็ออกพาไปแต่งหน้ากลับมา แม่พ่อก็กลับมา บัดนี้ โอ้ สิเว้าให้ฟัง มื้อวานเด็กน้อยประถมก็ในระดับหนึ่ง เขาก็แข็งแรงในระดับ มื้อนี้เป็นมัธยมจ้ะ มัธยม มื้อนี้แฮงสิ เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงช่องสาวน้อยเมืองยโสนี่ล่ะเบิ่งว่า โรงเรียนหญิง เขาก็แข็งแรงคือกัน โรงเรียนหญิงล้วนนะจ๊ะพี่น้อง ดรัมเมเยอร์ ก็สิถ่ายสี ก็มีสี่สีคือกัน ระดับมัธยมก็ได้ แต่ลูก ปีที่แล้วลูกข่อยเป็นเชียร์ลีดเดอร์ บัดทีนี้มันเมื่อย มันซ้อมปิดเทอมเดือนหนึ่งหว่างหนึ่งหั้น ถ้าผู้ใดเป็นเชียร์ลีดเดอร์สิบ่ได้พักเลยเด้ ซ้อมเบิดมื้อ ก็คือบ่ได้ไปโรงเรียน ซ้อมเบิดมื้อ ฮอด 2 ทุ่ม ซ้อมเบิดมื้อ นางก็สิเมื่อย เพราะปีหว่างหั้นนางเป็นเชียร์ลีดเดอร์ นางซ้อมบ่ได้หยุด บ่ได้เซา นางก็เลยเมื่อย ปีนี้นางก็เลยเป็นดรัม พอนางเป็นดรัมเมเยอร์ก็ซ้อมคือกัน แต่ว่าก็ยังเลท บ่ได้แบบฟิกซ์ต้อง 8 โมงฮอด 2 ทุ่ม 8 โมงฮอด 2 ทุ่ม คือยังเป็นเลทเนาะ ดรัมเมเยอร์มันบ่ได้ยากปานนั้น เพราะว่าแต่ว่าเชียร์ลีดเดอร์มันต้องพร้อมเพรียง ต้องแข็งแรง ไปที่นี่ เมื่อวานไปเบิ่งระดับประถม เขาก็แข็งแรงน่ารักดี เดี๋ยวมื้อนี้สิถ่ายของมัธยมเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้า เบิ่งคลิปให้แน่ ชวนหมู่มากินกาแฟ ตื่นแต่ตี 2 อันนี้เป็นหมูหยองพริกเผา อันเนี้ย ซื้อในเลข 7 มา แล้วก็เฮาก็มาเฮ็ด อุ่นเอาเอง เพราะว่าบ่ให้เขาอุ่นให้ ซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้หลายๆ นะ ไว้เฮาสิกินเฮาก็ออกมาอุ่นเอา จั่งบ่ได้ไปซื้อดู๋ จั่งซี้จ้า กินกาแฟ มื้อนี้ก็สิบ่ได้เฮ็ดอาหารอีกแล้วจ้า <laughs> ไปเฝ้าลูก อันนี้บัดเดินขบวน เดินขบวนแล้วก็สิแข่งดรัมเมเยอร์เนาะ เอ้ย แข่งเชียร์ลีดเดอร์ แข่งดำก่อนตอนเดินขบวนน่ะ ที่เขาควงไม้น่ะ เขาสิแข่งดำก่อนว่าสีใดสิควงแบบว่ามีลีลาในการควงไม้นะ อันบัดนี้พอแข่งดรัมเมเยอร์เสร็จแล้วก็สิแข่งเชียร์ลีดเดอร์ต่อ ก็สิถ่ายคลิป ถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ข้อยแหน่เด้อพี่น้อง สมกับข้อยไปเฝ้าเบิดมื้อเบิดเว็น <laughs> มื้อวาน อู้ย ไปเฝ้าฮ้อนก็ฮ้อน ว่าสิหนีลูกกลับตั้งแต่เที่ยง มันมี อันเชียร์ลีดเดอร์มันสิมีสองเวลา เช้ากับบ่าย มันสิมี แต่ละสีมันก็สิมีสองแบบ เขาเอิ้นหยังก็คือ อัน แข่งสองรอบอะ แต่ว่าบ่แม่นท่าเก่า บ่แม่นแบบเก่า สิเป็นแบบใหม่ เช้ากับเที่ยงสิบ่คือกัน แต่ว่ามื้อนี้ ม.ปลายก็สิอยู่ฮอดเที่ยงนั่นแหละ ก็สิได้แค่คลิปช่วงเช้า เพราะว่าช่วงบ่ายสิบ่ถ่าย มันฮ้อน ก็เลยสิกลับก่อน ก็เลยบอกลูกสาวใหญ่ไว้ว่าแม่บ่ได้อยู่เบิดมื้อ อยู่แค่ฮอดเที่ยงพอ เพราะว่าลูกสาวน้อยฮับมานำนะ กลับพร้อมกันกับแม่เลย ลูกสาวใหญ่กลับเองได้อยู่ ก็เลยบ่ได้ถ่า อยู่ฮอดเที่ยงแค่นั้นแหละ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้เด้อพี่น้อง มาเว้าให้ฟังซื่อ แต่เด็กน้อยมันก็ม่วนเด้ เฮาเป็นผู้ใหญ่เฮาก็ยังม่วนนำเขาอยู่ อันนี้บ่ได้อาบน้ำแล้วจ้า ใส่ชุดนอนอยู่ <laughs> ไปส่งลูกแต่ตี 3 ไปแต่ตี 3 ไปแต่งหน้าแต่งตา คลิปนี้ไว้แค่นี้เด้อค่ะ บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ มากินกาแฟนำกันเด้อจ้า แต่เช้าจ้า กาแฟ กาแฟ